ได้
จะแบบนั้นไหม
ได้
นะครับ
ไปเลยค่ะ
กดอยู่บ่ คุณมือกล้องไปอยู่คุณ
ไหน เออ
ที่อยู่ข้างหน้าเลย เขาจะปล่อยตัวไปแต่นี่ อยู่ข้างหน้าเลย ถ่ายมานี่
จะปล่อยตัวจากนี่เลยเหรอ
นี่ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อนจะพาแม่แม่ FC มาดูช้างอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวรอให้ปลดโซ่ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อากาศเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย ยามเย็นนะคะพี่น้องควานช้างก็จะมาพาช้างอาบน้ำประมาณเวลานี้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเดินมาเลยนะคะ มาเลย มาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยิปซี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นบ่เนาะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ <laughs> อันนี้พังทองเงินนะคะ กับควานเอิบนะคะ กำลังดังเลยใน TikTok
วันนี้ลองแกล้งน้องดูก่อน
วันนี้ควานเอิบจะพามาแกล้งน้องดูนะคะ ว่าจะมาช่วยไหม เหมือนในคลิปไหม ในคลิปเมคหรือเปล่า <laughs> ในคลิปเมคเอาหรือเปล่า
เอาเดินมาตรงนี้
นะ เอาลองหาทางเดินดีๆ เพราะว่า <laughs> วันนั้นอย่างนี้แหละ ตกหลุม เสียงใคร เสียงช้างเชือกอื่นจะมาแล้วเหรอ
ใกล้ได้เวลาแล้ว
ใกล้ได้เวลาช้างเอามาแล้วเนาะ โอเค อันนี้อยู่ค่ายช้างเพื่อนนะ ค่ายทหารนะคะ ค่ายทหาร ค่ายวีรวัฒน์โยธินนะคะ อยู่ด้านหลัง อยู่หลังนี้นะคะ พี่ควานเอิบไปแล้วว่า เอ้ย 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 อีหยังนั่น <laughs> ไปช่วยควานนะคะ ทองเงิน โอ้ย คือฮักแพงแท้ เอ้ย พังทองเงินช่วยควานเอิบนะคะ เห็นพ่อลงน้ำไม่ได้เลยนะคะ น้ำไม่ค่อยลึกนะคะ เดี๋ยวเชือกอื่นน่าจะมา ราวๆนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์ไปเรื่อยๆ <laughs> ใช่ค่ะน้องวิ่งฝุ่นตลบเลย กลัวพ่อจมน้ำนะคะ ติดพ่อจริงๆนะคะ ในคลิปที่เห็นกันใน TikTok ก็ไม่ได้แสดงนะคะ ช้างเล่นน้ำคือซิมวนมาก เจอเรือดำน้ำในตำนานไหมครับ <laughs> ไม่เจอค่ะ อยู่นี่ไม่น่าจะเจอนะคะ เรือดำน้ำ
เป็นไงมาแล้วไหม เอามาลงน้ำไหม
ชื่นใจไหมได้อาบน้ำแล้ว วันนี้อากาศมันอะไรอ่ะ มันอ้าวๆนะคะ อบอ้าวหน่อย เหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้อากาศอ้าวๆเหมือนฝนจะตก ทองเงินพ่นน้ำเป็นไหมลูก
พ่นน้ำไหมเอา
พ่นน้ำหน่อยพ่นน้ำหน่อย
พ่นน้ำเป็นไหมโบสูเป่า เป่าตักตักเป่า
ตะกอนตะกอน
เป่า อุ้ม เอาจะไป
พอไปสาดน้ำสงกรานต์ชาวบ้านชาวเมืองก็ได้อยู่นะ
เป่า
สวยมาก อันนี้ทองเงินเข้ากี่ฉากพี่เอิบ พี่เอิบทองเงินเข้ากี่ฉาก
ฮะ
ทองเงินเข้ากี่ฉาก
ฉากเดียว
ฉากเดียวฉากบวชนาคช้างเนาะก็เลยได้ วาดรูปนะคะ
เป่าสูงเป่า ตักมา ตักเป่าสูงตักเป่าสูง เป่าตักเป่า สูง
เอากิน
ตักเป่าใส่ไปออกเร็ว
ตักใส่หน่อยเร็วตักใส่หน่อยเร็ว
เร็วสูงเป่าสูง
ไปแม่ FC หน่อยเร็ว โอ้ สวยมากเก่งมาก พี่เอิบลองดำน้ำไปแล้วให้หาดิ ลองดำน้ำแบบหายไปเลยให้หาดิ
เขาก็ตามมา
ตามหาเจอ <laughs> ดู ไม่มีโอกาสได้หนีเลย เอามาอีกเชือกแล้วนะคะ
โอกาสได้มุดเลย
อันนี้ชื่อพังอะไรนะ
คำแสน
คำแสนนะคะ พังคำแสน แม่เนเปียบอ
แม่ทองเงินนี่แหละครับ
แม่ทองเงิน
แม่ทองเงินเป็นแม่นี่เนเปีย
อ๋อแม่ทองเงินเป็นแม่เนเปีย
แม่ทองเงิน แม่ทองเงินไปเล่นน้ำเลย เล่นน้ำเลย
ไม่กล้าเล่นน้ำเลยอ่ะ กลัวพ่อเอิบหนีอ่ะ
เอ้ย เบา
น้ำตรงนี้ก็จะสระกว้างอยู่นะคะสระกว้างอยู่ สระตรงนี้จะกว้างหน่อย ควานช้างก็จะเอาช้างมาเล่นน้ำบริเวณนี้นะคะ เชือกอื่นยังไม่ค่อยออกมากันนะคะ อ้อมพาออกมาก่อนนะคะ
ไปไปน้ำ
ใครเนาะเสื้อเขียวๆพาช้างมาหรือเปล่า
ฮะ
นู่นน่ะเสื้อเขียวๆนู่นน่ะ
เริ่มจะมาแล้ว
เดี๋ยวช้างก็จะมาอีกนะคะ เห็นควานเดินมาแล้วนะคะ อันนี้อยู่หลังค่ายทหารนะคะค่ายวีรวัฒน์โยธินนะคะอันนี้อยู่หลังค่ายค่ายวีรวัฒน์โยธินนะคะจะมีสระน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้ช้างไว้เล่นน้ำนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะแม่น้องหนึ่งจ๋าสวัสดีค่ะ พี่หมายบอก ใช่ไหม
ลองเงิน
เล่นนะมีความสุข แล้วพรุ่งนี้ต้องเขียนเพิ่มไหมเนี่ยพี่เอิบ
ก็ต้องเพิ่มอีกนิดนึง
เพิ่มหน่อยเนาะพ่อเล่นน้ำเนาะ
ทำสวยๆนะ มาลง
<laughs> พ่อหนีไม่ได้เลย พ่อหนีไม่ได้เลย
ไป หนาว มา จะไปไหนก็จะไปด้วยนะครับ
<laughs> ไปไหนก็จะไปด้วยนะคะควานเอิบบอก
มาไปกินหญ้าไหม
ไปไปกินหญ้าก่อน
ไปกินหญ้าเลย
เดี๋ยวรอสักหน่อยน่าจะมีช้างมาอีก
ครับ
เดี๋ยวอ้อมรอสักหน่อย
ตอนนี้ใกล้เวลามาแล้ว
ใกล้ได้เวลามาแล้วนะคะตอนนี้ก็ 4:10 กว่านาทีแล้วนะคะ จะขึ้นแล้วบอ แป๊บเดียวนะคะคนก็อาบไปด้วยนะคะตอนก็คืออาบเสร็จเลยนะคะคนก็ไม่อาบอีกแล้ว <laughs>
โอ้ย
อย่าไปบอกเขาใช่ไหม อย่าไปบอกเขารู้ทันนะ
ตักเบา เบาตัก ตัก ตักเบา
ตักกินแล้วว่าตักเป่าแล้ว
ตัก เบาตัก ตักเบา
เล่นโคลนเล่นโคลนเล่นโคลน
เบา ตักเบา ตักเบาตักเบาเบาเบา
นู้นทางนู้น
เบา
ใคร
ตักเบาตักเบาเบา
เสียงเหมือนพี่สายันเลย ใช่ไหม เขามาตักน้ำไปใช้หรือเปล่า
ก่อนเช้าอาบน้ำก่อน
โอ๊ยโอ๊ย อ้าวทำไมไม่มีช้างมา ตอนนี้ก็จะเดินไปกินหญ้า เดี๋ยวจะให้ดูของเชือกนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอ้อมจะ มองหาก่อนว่าเชือกอื่นเขาจะมาหรือยัง นะคะ โอ้เงียบเชียบเลย น่าจะยังไม่มากัน ช่วงแดดร่มลมตกนะคะเขาก็จะพาช้างมาอาบ ย้อนแสง อันนี้ก็เข้าฉากเดียวเหมือนกันเหรอ
ครับฉากเดียวฉากหัวหน้าครับ
ฉากแห่นาคนะคะ ช้างแห่นาคก็จะมีการวาดลวดลายบริเวณหัวนะคะ มาที่งวงนะคะ เห็นตั้งท่ามาคือบ่มาจักเทือนี่ <laughs> ช้างแหม เดี๋ยวอ้อมให้ดูบริเวณข้างๆนะคะ นี่สระน้ำใหญ่มากนะคะ ก็มีทหารมา นี่นะคะ คืนนี้มีแสดงอีกค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้มีแสดงอีกนะคะ ก็วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เป็นวันแสดงจริงวันแรกนะคะ ทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคเย็นเลยนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็มีอีกกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ แต่ช้างเชือกไหนที่แสดงเสร็จเฉพาะภาคเช้า ภาคเย็นไม่มีแสดงก็น่าจะกลับกันเลยตั้งแต่เสร็จงานนะคะ น่าจะประมาณบ่ายโมงประมาณนี้นะคะ งานจบวันไหนคะ จบวันพรุ่งนี้ค่ะ งานเสร็จวันพรุ่งนี้นะคะ งานเสร็จวันพรุ่งนี้ เห็นแต่ควานช้างมารีบๆทางนู้นนะคะ แต่ยังไม่เห็นช้างเลย อันนี้ก็ท้องหรือเปล่าเนี่ย
ก็เข้าข่ายแล้วครับ
เข้าข่ายใช่ไหมเห็นนมเหมือนตั้งเต้าอ่ะ
ยังไม่เต็มร้อย ครับ ยังไม่100%ครับ
ยังไม่100% คือสิทางนู้นควานนั่นแหละคือจะมาอาบน้ำ <laughs> ช้างไม่มาหรอก ยังไม่มีใครมาเลย ถ้ามาตอนช่วงพฤศจิเนาะหญ้ามันจะยังเขียวๆอยู่เนาะทุกปีเนาะอันนี้ก็จะเริ่มเหลืองๆ อันนี้ชื่อคำแสนค่ะ เชือกนี้ชื่อพังคำแสนนะคะ พังคำแสน
อ้วนมากเลยครับนี่
อ้วนมาก
ช้างท้องเลยครับนี่
เหมือนช้างท้องเลยแล้วจะยืนรออยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะรอว่าจะมีช้างเชือกไหนมาอาบน้ำไหมนะคะ เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ช้างกินอะไรก็อร่อยดูสิอ้วนท้วนสมบูรณ์เชียว ได้ยินเสียงควานเขาจะมาอาบน้ำหรือเปล่า หรือโหวกเวกคุยกัน ยังไม่มีใครมาเลย ปาร์คหลอกหรือเปล่านี่บอกว่าฉันจะมาอาบน้ำประมาณ4 โมง เราก็เลยเดินมานะคะ แต่มากัน2เชือก เชือกอื่นไม่เห็น ใช่ค่ะ ฟ้าดูมืดๆครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ ดูมืดมาก เหมือนฝนจะตกนะคะ คืนนี้พี่น้องควานช้างที่นอนก็คงจะต้องระแวงหน่อยแหละ <laughs> กลัวฝนตกนะคะ โอ้ย ไม่มากันแล้วมั้ง ป้าไม่มากันแล้วเราเดินกลับเลยก็ได้ไป
ครับ ปกติเข้ามาแล้วครับช่วงนี้
ใช่ไหม ปกติมาแล้วเนาะ
ครับ
ปาร์คบอกว่าปกติมากันประมาณช่วงนี้นะคะ 4 โมงนะคะ จะเริ่มมาอาบน้ำกันนะคะ พาช้างมาอาบน้ำกัน แต่ทำไมวันนี้ไม่มา อากาศเย็นบ่
ครับ
อ๋
บางทีเขาอาบน้ำตรงนู้นครับ
อบางทีเขาอาบน้ำตรงนู้น
บางทีก็มาลงตรงนี้
กรุงเทพฝนตกค่ะ อู้ พี่ขนุนกรุงเทพฝนตกเหรอคะ
อันนี้ก็ตกเหมือนกันแล้วนี่ใช่แล้วนี่ฝนลงแล้วนั่น
ไหนจะตกแล้วเหรออู้นู่นทางนู้นเริ่มลงแล้วนะคะ นู่นทาง เอามาเราก็ลงแล้วนี่แหละ ใช่ไหมหรือน้ำช้างสะบัดใส่อ้อม ฝนตกแล้วด้วยนี่ ต้า
ใช่ฝนตกแล้ว
เออ เราฝนตกแล้วเด้ ไปค่ะ เดี๋ยว
ตกแล้วทางนู้นก็ตก
ฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อมขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์เท่านี้ก่อนนะคะ มิน่าเขาไม่เอาช้างมาอาบน้ำนะคะ เพราะเดินไกลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะไป ถ้าเขาจะเอาช้างอาบน้ำอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะไปไลฟ์ให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เจอกันแสงสีเสียงเช่นเคยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ